เมื่อจอมวายร้ายโดนไล่ออกจากองค์กร AVL แถมพวกมินเนี่ยนยังพร้อมใจลาออกกันทั้งหมด เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่องมิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัดภาค 3 ถ้าพร้อมแล้วไปเป็นคนดีกัน เริ่มต้นเลยนะครับ ย้อนกลับมาในปี 1985 มีรายการทีวีที่ดังที่สุดนั่นก็คือแบรดสุดแสบนำแสดงโดยบัตทลาแบรดหนูน้อยอัจฉริยะที่วางแผนจะยึดครองโลก เด็กคนนี้ดังมากๆครับ ชนิดที่ว่ามีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกกันเลย แต่แล้วในวัยที่แบรดโตขึ้น หน้าตาเขาเปลี่ยนไป เลยถูกปลดออกจากรายการทีวีทั้งหมด รวมทั้งฮอลลีวูดด้วย มันเป็นอะไรที่น่าสงสารเหมือนกันนะทุกคน เคยอยู่จุดสูงสุด ต้องลงมาอยู่จุดต่ำสุด กลับมาที่ปัจจุบัน บัตทาร่าแบรดอยู่ในวัยเสืออันตรายเลยล่ะ เขาต้องการใช้ชีวิตเป็นตัวร้าย เหมือนในรายการทีวีที่เคยแสดง แต่ตอนนี้เขาต้องเอามันมาใช้ในชีวิตจริง ซึ่งวันนี้แบรดต้องการปล้นเรือสินค้า ที่มีสิ่งของล้ำค่าซ่อนอยู่ข้างในนั้นครับ แล้วอาวุธการปล้นแต่ละชนิดของเขาไม่ธรรมดาทั้งนั้น เท่านั้นยังไม่พอ เสืออันตรายตัวนี้ยังชอบเปิดเพลงในเวลาออกปล้นอีกด้วย บอกเลยว่าพี่แกฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆ เมื่อขึ้นมาบนเรือได้แล้วก็จัดการใช้หมากฝรั่งเปลี่ยนเป็นลูกโป่งยักษ์โจมตีทุกคน ไม่นานไซรัสผู้อำนวยการองค์กร AVL รู้ข่าวการปล้น จึงส่งให้กรูกับลูซี่ออกไปปฏิบัติการจับตัวมันมาให้ได้ ส่วนแบรดที่กำลังทำการปล้นแบบสบายๆชิลๆเต้นไปตามเสียงเพลง จนเข้าไปถึงห้องเก็บตู้เซฟ เขาใช้โยโย่ที่ไม่ใช่โยโย่ธรรมดา เพราะมันสามารถตัดเหล็กนิรภัยได้อย่างง่ายดายแต่อย่าเพิ่งตายใจไป ตอนนี้ทหารทุกนายได้ล้อมไว้หมดแล้ว ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลยไอ้หนวด ฮือเจอนี่หน่อยเป็นไง ฮ่าฮ่าบูม และแล้วแบรดก็ขโมยเพชรเม็ดใหญ่ได้สมใจ กรูกับลูซี่ใกล้จะถึงเป้าหมาย ทั้งสองเปลี่ยนจากเรือดำน้ำเป็นมอไซค์สุดเจ๋งที่วิ่งบนน้ำได้ ส่วนเจ้ามินเนี่ยนสองตัวน่ะหรอ โอ้ยมาป่วนเขาทำไมเนี่ยทั้งสองเร่งความเร็วแบบเต็ม speed แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน เพราะเรือมันกำลังลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ลูซี่บอกว่าจัดการได้ ไม่ต้องห่วงนะที่รัก เฮ้ย ไม่บอกกันสักคำ ดูเหมือนเจ้ามินเนี่ยนของเราจะโชคดี ไปตกบนชายหาดสีขาวที่เต็มไปด้วยสาวๆใส่ชุดบิกินี่ เข้าทางพวกแกเลยล่ะสิ สองฝ่ายประจันหน้ากัน นายคิดผิดหรือเปล่ากรู เปลี่ยนตัวเองจากจอมวายร้ายมาทำงานเป็นสายลับ <laughs> แล้วแกมันต่างอะไรจากฉันวะ ไอ้ดาวรุ่งตกอับ พอเถียงกันไปสักพัก มันก็ถึงเวลาโชว์ฝีมือการต่อสู้กันซะหน่อย ไอเสือร้ายของเราใช้สเต็ปการเต้นในการต่อสู้อาชืบอาชืบแช่แวบแช่แวบ นี่ไง มึงเต้นอะไรของมึง กูเสิร์ฟหน้าให้สักที กรูหัวเราะสะใจ ฮ่าฮ่าได้เพชรมาแวว เขาสั่งให้ทีมอัลฟามารับกลับด่วนเลย แต่อย่าเพิ่งได้ใจไป เพราะแบรดยังมีอาวุธลับซ่อนอยู่ มันคือคีย์บอร์ดปีศาจที่ปล่อยพลังคลื่นเสียงโจมตีได้แบบโคตรโหด เสร็จแล้วก็รีบอาศัยจังหวะชิงหนีไปก่อนจะถูกจับตัว มันทำให้พี่โป้งเหน่งของเราเหลือแต่ ไม่น่าเหลืออะไรเลยมั้ง เฮ้ย โชคดีที่ยังได้เพชรกลับคืนมาอยู่นะ เจ้ามินเนี่ยนหัวเราะลูกพี่ใหญ่เลย สมน้ำหน้ามัน ไม่ต้องไปสนใจ ไปเว้ยพวกเรา แดนกันดีกว่า กรูโมโหสุดๆ ที่แบรดหนีไปได้ มันเป็นแบบนี้ได้ไง โถ่ยคนกำลังโมโห ขอระบายอารมณ์หน่อยละกัน จากนั้นทั้งสองกลับมาที่องค์กร AVL วันนี้ไซลาประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้า และหัวหน้าคนใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนคือแวนโลลี่ สาวผมบลอนด์ที่ถูกส่งตรงมาจากสำนักงานใหญ่ เธอไม่รอช้าตะโกนถามเสียงดัง ไอคนไหนมันชื่อครู ออกมายืนหน้าห้องเรียนเดี๋ยวนี้ พี่โป้งเหน่งของเราก้าวออกมาข้างหน้าช้าๆ มันจะสวบเราหรือเปล่าวะเนี่ย ดูจัง แวนโลลี่ต้องการไล่เขาออกจากองค์กร AVL โทษฐานจับตัวบันทาซ่าแบรดไว้ไม่ได้ และปล่อยให้มันหนีไป กรูพยายามบอกว่าอย่างน้อยเพชรก็ไม่ได้หายไปนะ แถมอีกแค่นิดเดียวผมจะจับมันได้แล้วด้วย แต่เธอไม่สนใจ ยืนยันว่าจะไล่ออกเหมือนเดิม ลูซี่เข้ามาห้าม ถ้าจะไล่เขาออกก็ต้องไล่ฉันออกด้วย คุณกล้าหรือเปล่าล่ะ โอ้โห นั่นไง ได้ออกกันทั้งคู่เลย ทั้งสองกลับมาที่บ้าน กรูบอกความจริงกับเด็กๆ ว่าป้าป่าโดนไล่ออกจากงานแล้วนะ ลูซี่บอกเด็กๆว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราก็หางานใหม่ได้ แค่แป๊บเดียวเอง เผลอๆอาจจะดีกว่าเดิมด้วย อีดิสงอนใหญ่เลยทีนี้ คิดว่ามันจะไปมีอะไรดีกว่าการเป็นสุดยอดสายลับอีกหรอ จากนั้นกรูลงมาชั้นล่าง ประกาศบอกกับพวกตัวป่วน ว่าเราจะไม่กลับไปเป็นวายร้ายอีก พวกมินเนี่ยนเลยไม่พอใจ ประท้วงลูกพี่ อยากให้เขากลับไปทำเรื่องเร็วๆเหมือนเดิม กรูบอกว่าห้ามใครพูดถึงเรื่องการกลับไปเป็นวายร้ายอีกเด็ดขาด มินเนี่ยนลูกกระจอกที่จงรักภักดีมาตลอด ก็เริ่มทนความตกต่ำของลูกพี่ไม่ไหว อยู่ๆมาเปลี่ยนทำความดี มันบ่ใช่ เมลหัวโจกของเหล่ามินเนี่ยนเลยประกาศลาออกพร้อมกับลูกน้อง ไม่ทงไม่ทำมันแล้ว ไปหางานใหม่ทำกันพวกเรา นี่นะ นี่นะเฮ้ย แต่ยังเหลือเดฟกับเจอรี่ที่ไม่รู้เลยว่าเพื่อนๆลาออกกันไปหมดแล้ว กรูเลยเลื่อนขั้นให้ทั้งสองขึ้นเป็นหัวหน้า ตอนนี้พวกนายสองตัวใหญ่สุดของที่นี่ เดฟกับเจอรี่ดีใจสุดๆ แล้วพวกมันก็โง่สุดๆด้วยเหมือนกัน งานนี้เล่นเอากรูถึงกับปวดหัวกันเลย ตัดภาพมาที่ฝรั่งเศส ชายหนุ่มร่างอ้วนยักษ์คนนี้ชื่อมองซีเออร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเพชรมือหนึ่งของโลก เดินทางมาที่ห้องเก็บเพชรชมพู บอกว่าตำรวจส่งผมมา เพื่อพิสูจน์ว่าการปล้นที่ผ่านมามันเป็นเพชรจริงหรือเพชรปลอม พอเดินมาถึงห้องเก็บเพชร มองซีเออร์จัดการใช้กล้องคู่ใจส่องดู โอ้โห มาเหลี่ยมมากมากดีแท้ อ่าฮะ พวกนายโดนหลอกซะแล้วล่ะมันคือเพชรปลอมซะที่ไหนพูดจบมันก็ใช้ลูกดอกอาบยาพิษยิงใส่ทุกคนในห้องแท้จริงแล้วมันคือแบรดบอยที่ปลอมตัวมานั่นเองแถมครั้งนี้มันยังปล้นได้แบบชิลๆและขโมยเพชรไปได้สำเร็จลูซี่เข้ามาปลอบใจที่รักบอกว่าไม่ต้องคิดมากอีกไม่นานทุกอย่างจะดีขึ้นดูเหมือนเขาจะเสียใจไม่น้อยเลยนะที่เหล่ามินเนี่ยนพากันลาออกไปจนหมดทิ้งตัวที่โง่ที่สุดไว้2ตัวซึ่งตอนนี้พวกมันกำลังยกขยงเดินไปเรื่อยๆแบบไร้จุดหมายและได้เจอกับคุณลุงชายแก่คนหนึ่งถามหาบ้านผู้ชายชื่อกรู ขอโทษทีนะพวกนายพอจะรู้จักหรือเปล่าเจ้ามินเนี่ยนได้ยินชื่อว่ากรูปุ๊บโมโหขึ้นมาทันทีไม่บอกเว้ยไอ้คนพันนั้นพวกเราไม่อยากเล่นด้วยแล้วเชิญไปหาเองเลยนี่แน่ เช้าวันรุ่งขึ้นกรูรู้ข่าวว่าแบรดบอยขโมยเพชรสีชมพูไปได้เฮ้ยทำให้อารมณ์เสียแต่เช้าขณะนั้นเองเขามองเห็นแอ็กซ์เนสกำลังยืนขายของเล่นให้เด็กๆแถวบ้านมันเป็นยูนิคอร์นตัวโปรดของเธอเองกรูสงสัยว่าทำไมเธอต้องเอามันมาขายด้วยล่ะก็หนูเห็นป้าป๋าโดนไล่ออกจากงานนี่คะเลยอยากช่วยหาเงินโอ้โห ช่างจิตใจดีจริงๆอยู่ๆคุณลุงคนเมื่อคืนเดินมาถามแต่ยังไม่ทันได้ถามก็โดนพี่โป้งเหน่งของเราเล่นเข้าให้ถือว่ายังหลงเหลือความชั่วอยู่นะคุณลุงกลับมาอีกรอบยืนยันว่ามีเรื่องจะพูดกับเขาให้ได้คือพ่อของคุณเพิ่งเสียชีวิตน้องชายฝาแฝดคุณที่ชื่อดูเขาอยากให้คุณช่วยอะไรบางอย่างให้บินไปที่บ้านที่ประเทศฟีโดเนียกรูถึงกับงงฮะว่าอะไรนะฉันไปมีน้องชายตั้งแต่ตอนไหนแถมพ่อฉันตายไปตั้งแต่ฉันยังเด็กแล้วฉันก็ไม่เคยมีน้องชายด้วยคุณลุงหยิบรูปถ่ายคู่กันของกรูกับดูในวัยเด็กออกมายืนยันว่าเขาน่ะพูดความจริงมันทำให้กรูต้องมาหาแม่เพื่อให้อธิบายแม่ดูนี่มันหมายความว่าไงแม่ก็ตกใจไม่คิดว่าลูกจะรู้ซึ่งเธอเองปกปิดเรื่องนี้มานานเลยยอมเล่าความจริงให้ฟังว่าตอนนั้นนะแม่กับพ่อเลิกกันเราแบ่งลูกกันเลี้ยงและสัญญาว่าไม่ต้องมาเจอกันอีกตลอดชีวิตพอกรูรู้เรื่องราวทั้งหมดเขาตื่นเต้นสุดๆเฮ้ยเรามีน้องชายจริงๆด้วยเหรอเนี่ยกรูไม่รอช้าพาลูซี่กับเด็กๆบินมาที่บ้านของน้องชายทันทีดูมันแปลกๆอยู่นะทุกคนทำไมมีหมูอูดอูดตัวเล็กตัวใหญ่เยอะแยะเต็มไปหมดคุณลุงบอกว่ามันเป็นกิจการของครอบครัวนะครับเราเป็นเจ้าของฟาร์มหมูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเมื่อเดินเข้ามาด้านในทุกคนถึงกับต้องร้องว้าวเพราะที่นี่มีขนาดใหญ่โตสวยงามอย่างกับพระราชวังและแล้วคนที่พวกเขาอยากเจอตัวที่สุดก็ออกมาต้อนรับดู น้องชายฝาแฝดของพี่โป้งเดงโหโห เฮ้ยทำไมถึงมามีผมเต็มหัวไปหมดเลยวะ รูดีใจสุดๆ ที่ได้เจอพี่ชาย และดีใจที่ได้เจอลูซี่กับเด็กๆ เช่นกัน รูชวนให้ลูซี่กับเด็กๆ เข้าไปนั่งรถเล่นในเมืองก่อน ส่วนเขาจะขอรื้อฟื้นความหลังกับพี่ชายซะหน่อย ส่วนแบรดบอยต้องการล้างแค้นฮอลลีวูดที่ทำเขาไว้เจ็บแสบมากในวัยเด็ก บอกเลยว่างานนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน กลับมาที่สองหนุ่ม รูชวนพี่ชายมาดูความลับบางอย่างที่ซ่อนไว้ชั้นใต้ดิน เขาบอกกับพี่ชาย จริง ๆ แล้วฟาร์มหมูเป็นแค่ธุรกิจบังหน้า นี่คือของจริง โอ้โห กูนึกว่าโรงงานผลิตนิวเคลียร์ น้องชายบอกว่านี่คือสิ่งที่พ่อทิ้งไว้ให้ แถมพ่อเรายังเป็นจอมวายร้ายที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาล เขามีฉายาว่า ไอ้โหลนจอมเหี้ยม ซึ่งน้องชายมีสิ่งหนึ่งในใจ อยากจะบอกพี่ชายมาตลอด ว่าพ่อน่ะภูมิใจในตัวพี่มากนะ ที่เคยเป็นวายร้ายที่ยิ่งใหญ่ แต่กับผมไม่เลย คิดว่าเป็นแค่ลูกที่ไม่เอาไหน เป็นวายร้ายกับเขาไม่ได้หรอก รู้ขอร้องให้พี่ชาย ช่วยสอนการเป็นวายร้ายให้หน่อยได้ไหม ผมอยากพิสูจน์ว่าพ่อน่ะคิดผิด กรูปฏิเสธ ไม่ละฉันไม่ทำ ฉันวางมือแล้ว น้องชายเลยโชว์รถสุดเจ๋งของพ่อให้ดูพระเจ้า แจ่มแมวสุดๆ เขาชวนพี่ชายไปขับรถเล่นด้วยกัน คิดเหรอครับว่าจอมวายร้ายของเราจะปฏิเสธ ขอลองสักรอบหน่อยละกัน รู้บอกว่ารถคันนี้ติดอาวุธไว้เพียบเลย วิ่งเร็ว 400 ไมล์ได้ใน 3 วินาที เฮ้ย วิ่งเร็วกว่า RC ที่บ้านพี่อีกว่ะทุกคน แล้วมันเป็นการเอารถคันโปรดของพ่อมาขับเป็นครั้งแรก ขับได้หวาดเสียวสุดๆ กลับมาที่ลูซี่กับเด็กๆ คุณลุงพาพวกเธอมาที่งานเทศกาลชีสประจำปี ทุกคนกำลังสนุกสนานกันใหญ่แอสเนสเหลือบไปมองเห็นสัญลักษณ์ม้ายูนิคอร์นตั้งอยู่บนร้านที่ชื่อยูนิคอร์น เธอไม่รอช้าที่จะเข้าไปด้านใน และชี้ให้อีดิสดูเขาของยูนิคอร์นที่ตั้งอยู่กลางร้าน หนูน้อยอยากได้มันมากๆ โถนั่นมันของปลอมนะแอ็กเนสเจ้าของร้านบอกว่ามันคือของจริงนะหนู ได้มาจากป่าครูแคลกมันเป็นที่เดียวบนโลกใบนี้ ที่ยังมียูนิคอร์นอาศัยอยู่ ถ้าอยากเจอตัวมันเป็นๆ หนูต้องเป็นหญิงสาวที่จิตใจบริสุทธิ์เท่านั้น ยูนิคอร์นก็จะออกมาให้เจอ และเป็นของหนูคนเดียวไปตลอดกาล หนูน้อยที่รักยูนิคอร์นสุดหัวใจ ดีใจจนกรี๊ดออกมาลั่นร้าน ลูซี่ได้ยินเสียงเลยเข้ามาช่วย คิดว่าเธอโดนทำร้าย แต่ที่ไหนได้ แค่ดีใจที่รู้ว่ายูนิคอร์นมันมีอยู่จริงเฉยๆ อุ้ย เจ๊แกเล่นจัดดักให้ทุกคนในร้าน แบบไม่ทงไม่ถามสุขภาพกันสักคำ ส่วนสองพี่น้องกำลังสนุกกับการลองรถ รู้เข้าไปขโมยอมยิ้ม ขั้นแรกของการเป็นจอมวายร้าย ไม่นานตำรวจก็แห่กันมาทั้งโรงพัก สงสัยช่วงนี้น้ำมันแพง เลยต้องปั่นเพื่อสุขภาพ กรูซิ่งรถหนีโชว์ฝีมือให้น้องชายดู ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ บอกเลยว่าพี่นี่แหละของจริงวู้ฮู้แรงสะใจสุดๆ สุดท้ายสองพี่น้องหนีรอดจากการไล่ล่าไปได้ครับ ตัดภาพมาที่เหล่ามินเนี่ยนกำลังเดินเข้าไปในเมืองแบบไร้จุดหมาย พอเดินไกลขึ้น ท้องมันก็เริ่มหิว เมลมองเห็นรถพิซซ่าวิ่งผ่านไป เลยชวนเพื่อนๆไปขโมยมากินกันเถอะพวกมินเนี่ยนวิ่งตามแบบไม่คิดชีวิต นึกว่าฝูงซอมบี้ ทันใดนั่นเอง พี่รปภพาหมามาวิ่งไล่จับ ทั้งหมดเลยหนีเข้าไปด้านหน้าเวทีการแสดงแบบไม่รู้ตัว อ้าวเฮ้ย มาโผล่รายการตามหานักร้องเฉยเลย พวกลูกกระจอกบอกให้เมลออกไปร้องเพลงสิไม่ตั้งอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย มันเลยต้องยอมร้องเพลงขึ้นมาแบบงงๆ ไม่มีใครสนใจ และสงสัยว่าเจ้าตัวสีเหลืองกำลังท่องบทสวดอยู่หรือไง ชงเชงชงเชงไปหมด แต่ผ่านไปได้แค่แป๊บเดียวเหล่ามินเนี่ยนร้องเพลงประสานเสียงขึ้นมา โชว์ลีลาการแสดงสุดน่ารัก จนทุกคนต้องลุกขึ้นปรบมือให้เลยทีเดียว เป็นโชว์ที่เจ๋งสุดๆ แต่พวกลูกกระจอกของเราโดนจับตัวเข้าไปเรือนจำโทษฐานบุกรุกเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต กรูได้ฟังเรื่องราวจากอีดิสว่าแอ็กเนสนาได้เข้าไปในร้านแห่งหนึ่ง และเจ้าของร้านเล่าว่ายูนิคอร์นมันมีอยู่จริง น้องเลยดีใจสุดๆ พร้อมกับจะเข้าไปหามันในป่าในวันพรุ่งนี้ กรูเลยเข้าไปอธิบายให้ฟัง ไม่อยากพูดตรงๆ ในใจอยากจะบอกว่ายูนิคอร์นน่ามันไม่มีอยู่ในโลกจริงๆหรอกนะ เขาอยากให้ลูกสาวเผื่อใจไว้บ้าง มันมีโอกาสที่หนูอาจจะหามันไม่เจอ เผื่อว่ามันไม่ออกมา หนูจะได้ไม่ต้องเสียใจ ตัดภาพมาที่เหล่ามินเนี่ยน พอได้เข้าเรือนจำออกลูกนักเลงเลยทีนี้ ไม่ว่าใครที่ไหนก็ไม่กลัว นักโทษเห็นเป็นต้องวิ่งไปซะทุกราย ใครขวางหูขวางตา เล่นแมวหมดทุกคน อยู่ที่นี่มันซ่ากันจริงๆ อยู่ๆเมลเกิดคิดถึงลูกพี่ขึ้นมา คิดถึงวันเก่าๆที่ลูกพี่โป้งเหน่งคอยดูแลเอาใจใส่ มันช่างเป็นวันที่สวยงาม เลยชวนเพื่อนๆแหกคุก กลับไปหาลูกพี่เรากันเถอะส่วนแอ็กเนสกับอีดิสมาที่ป่าครูแคลกมาตามหายูนิคอร์นตามคำบอกเล่า หนูน้อยเอาขนมมาวางล่อให้มันออกมา เสร็จแล้วก็ไปหาที่ซ่อน ตั้งหน้าตั้งตารอ กรูอธิบายแผนการไปขโมยเพชรให้น้องชายฟัง การเข้าไปในรังของไอ้แบรดบอย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย งานนี้ไม่หมูเหมือนขโมยอมยิ้มนะไอ้น้อง เพราะมันวางอาวุธเป็นกับดักอยู่เต็มไปหมด มีทางเดียวที่จะเข้าไปได้คือ ต้องนั่งเรือเข้าไปเท่านั้น ทั้งสองเตรียมตัวออกไปลุย ชุดจะตึงเปรี้ยไปไหนเนี่ยครับลูกพี่ นี่ถ้ามีสีดำอีกคน บิดชิมครีมจุ่มนมได้เลยนะเนี่ย เมื่อทุกอย่างพร้อม ทั้งสองก็ซิ่งเรือออกไปโดยไม่บอกให้ใครรู้ แต่ขึ้นชื่อว่าเมีย ไปไหนมันก็เจอ หลบอยู่ไหนมันก็เห็น ไม่อาจหลบพ้นสายตาพิฆาตของมันไปได้เอสเนสตัดพ้อกับพี่สาว หนูไม่เข้าใจ เราทำตามที่คุณลุงคนนั้นบอกแล้วทำไมม้ายูนิคอร์นถึงยังไม่ออกมาล่ะทันใดนั้นเองเสียงพุ่มไม้มันก็ดังขึ้นมาจากป่าด้านหน้าทั้งสองตื่นเต้นกันสุดๆปรากฏว่ามันเป็นลูกแพะตัวเล็กวัยกำลังน่ารักแอ็กเนสดีใจพร้อมกับรีบวิ่งไปหาเธอตั้งชื่อให้มันว่าลักกี้ดูเหมือนมันจะชอบหนูน้อยของเราเหมือนกันนะสองพี่น้องมาถึงฐานปฏิบัติการลับของแบรดบอยดรูทำหน้าที่พาหนีรออยู่ที่เรือด้านนอกและส่งพี่ชายเข้าไปจัดการมันด้านในแต่เขาไม่ฟังอยากจะตามมาช่วยเฮ้อมาถึงขนาดนี้แล้วโอเคไปก็ไปคอยทำตามที่ฉันบอกแล้วกันอ้าวเฮ้ยยังไม่ได้ไปถึงไหนเกือบตูดแหกแล้วไม่ล่ะสองพี่น้องกำลังหาทางเข้าไปด้านในอย่างทุลักทุเลที่กรูบอกไม่หมูสงสัยจะจริงมันใช้ระบบสแกนหาศัตรูเขาสั่งให้น้องชายใช้ระบบพรางตัวเลยรอดไปได้แบบเฉียดฉิวจากนั้นทั้งสองเข้ามาด้านในใช้ระบบนำทางค้นหาเพชรและรู้ว่ามันอยู่ไม่ไกลเกือบจะถึงแล้วครับทุกคนส่วนพวกมินเนี่ยนกำลังช่วยกันขโมยอุปกรณ์ทุกอย่างที่หาได้ในเรือนจำเอาไปประกอบเป็นเครื่องบินสำหรับบินแหกคุกออกไปในคืนนี้พอเสร็จแล้วใคร VIP นั่งด้านบนไอ้พวกธรรมดาไปนั่งด้านล่างเมื่อทุกอย่างพร้อมพวกลูกกระจอกของเราก็ทำการแหกคุกแบบไม่มีใครจับได้โอ้โห ธรรมดาซะที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแกลืมเพื่อนไว้ตัวหนึ่งหรือเปล่าวะนั่น ทั้งสองตามมาเจอตัวแบรดบอยพร้อมกับเพชรเม็ดโตที่มันขโมยมาแต่สิ่งที่ต้องตกตะลึงไปกว่านั้นคือหุ่นยนต์ยักษ์ที่มันสร้างขึ้นมาไว้ล้างแค้นโดยเฉพาะอยู่ๆหมากฝรั่งที่รูกินเข้าไปมันออกฤทธิ์พอออกเหมือนลูกโป่งกรูรีบช่วยน้องชายเฮ้ยก็บอกแล้วไงว่าห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้นดื้อจริงๆทำให้สองพี่น้องโดนแบรดบอยจับตัวได้โชคยังดีที่หมากฝรั่งมันพุ่งไปติดไอ้หนวดไว้กับกำแพงงานนี้เลยไม่ต้องออกแรงเยอะกรูเข้าไปขโมยเพชรกลับคืนมาได้แบบสบายๆฮ่าฮ่าได้มาแววฮิฮิสองพี่น้องวิ่งหนีกันสุดชีวิตไม่รู้จะหนียังไงกันต่อมันถึงเวลาที่ต้องโดดแล้วน้องรักกรูกับรูกำลังจะโดนเหล็กแหลมเสียบลูซี่เข้ามาช่วยได้ทันเวลาเกือบไปแล้วไม่ใช่เกือบตายนะเกือบโดนเมียฆ่านี่แหละทั้งหมดกลับมาที่บ้านลูซี่รีบไปบอกเด็กๆเก็บกระเป๋ากลับบ้านกันจะได้เอาเพชรไปคืนให้องค์กร AVL เด็กๆดีใจสุดๆจะได้กลับบ้านแล้วลูซี่พาทั้งสามขึ้นเครื่องบินปิดประตูเรียบร้อยมันเปิดเผยตัวตนว่าฉันไม่ใช่ลูซี่ซะหน่อยแฮ่ๆพวกแกโดนจับแล้วฮิฮิกรูตามมาเจอลูซี่โดนจับมัดขังไว้ในตู้เสื้อผ้าแล้วรู้ว่าแบรดบอยจับตัวเด็กๆไป ทั้งสามเลยรีบตามไปช่วย และได้เจอกับเหล่ามินเนี่ยนเฉยเลย เจอกันแบบงงๆ แต่ตอนนี้เด็กๆสำคัญที่สุด ต้องรีบไปช่วยก่อนจะเกิดอันตรายแบรดบอยจัดการใช้หุ่นยนต์ยักษ์ที่มันสร้างขึ้นมาถล่มทั้งเมืองฮอลลีวูด ผู้คนวิ่งแตกตื่นหนีตายกันจ้าละวัน มันปล่อยตัวเด็กๆไว้ขอบระเบียงตึก บอกว่าคอยจับตาดูไว้ให้ดีแบรดบอยใช้เลเซอร์ถล่มในเมืองล้างแค้นให้สาแก่ใจที่มันทำกับเราไว้ เหมือนตอนนี้มันบ้าไปแล้วครับทุกคน ลูซี่แยกทางมาช่วยเด็กๆ ส่วนสองพี่น้องตามไปต่อสู้กับไอ้หนวด กรูใช้ missile ยิงถล่มมันเข้าอย่างจัง ทำให้หุ่นยนต์ของมันพังเละ ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ โดนสอยร่วงไปแล้ว ไอ้หนวดไม่ยอมปล่อยลูกสมุนออกมาเป็นสิบสิบตัวออกมาโจมตี แมมหรือทุกอย่างจนพังหมด สองพี่น้องเลยต้องสละเครื่องบิน กรูตกลงมากระแทกพื้นจนสลบไป ลูซี่เข้ามาช่วยเด็กๆไว้ได้อย่างปลอดภัย yes ส่วนเมลตามมาช่วยลูกพี่เช่นเดียวกัน สั่งให้มินเนี่ยนทุกตัวลงไปเจาะลูกโป่งหมากฝรั่งให้แตก กรูกำลังจะโดนเลเซอร์เล่นงาน รูเจาะเข้าไปในห้องแผงวงจรหุ่นยนต์ จัดการใช้หมัดชกเต็มเหนียว พังระบบมันได้สำเร็จ เย้ ทันเวลาพอดีเป๊ะ หุ่นยนต์ของไอ้หนวดพังจนไม่เหลือชิ้นดี กรูคิดว่าน้องชายติดอยู่ข้างใน รีบวิ่งไปช่วย แต่ไอ้แบรดบอยมันยังไม่ตายครับทุกคนสองฝ่ายเลยเปิดฉากต่อสู้กันด้วยการเต้นเท่านั้น ทั้งสองซัดกันไปซัดกันมา ผลัดกันถีบผลัดกันเตะ และแล้วกรูสามารถแย่งคีย์บอร์ดปีศาจของมันมาได้ ถึงเวลาเอาคืน นี่แน่ มันต้องเจอแบบนี้ เป็นไง โดนซะบ้างอ้าวสุดท้ายพี่โป้งเหน่งของเราเอาชนะมาได้สำเร็จ รูวิ่งมากอดพี่ชาย เขาดีใจมากที่น้องชายยังปลอดภัย ดูเหมือนความสัมพันธ์ของสองพี่น้องจะแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม ส่วนพวกลูกกระจอกของเรา เจาะยังไงมันก็ไม่ทะลุ ถ้างั้นใช้ไดนาไมต์เลยละกัน วู้ฮู้จบได้สวยงามจริงๆ ในเวลากลางคืน ทุกคนแยกย้ายกันเข้านอน รูชวนเหล่ามินเนี่ยน ขโมยเรือบินของพี่ชาย ออกไปเป็นวายร้ายกันดีกว่า เป็นคนดีมันยาก ฮ่าฮ่ากรูบอกกับลูซี่ ไม่ต้องห่วง ปล่อยให้มันตายใจไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยตามไปจับมันกัน จบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ